เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยิงปลาซอย8แม่เมื่อกี้ลืมขยายใหญ่นะคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมวันนี้เอามา800 บาทคุณผู้ชมอ่ะมีคนว่ะนะ แม่เป็นไงนะ ก่อนเริ่มเกมนะขอฝากไว้ด้วยละกันนะกลุ่ม Bonus Time คุณผู้ชมเอาไว้ถึง50คนเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะแจก Bonus Time <laughs> เข้ามากันเยอะๆคุณผู้ชมมาขอเยอะไปหรือเปล่า ฮะ50คนนี่เยอะไปเปล่าคุณผู้ชมนะ ไม่เยอะใช่ไหมโอเค <laughs> คุณผู้ชม มาเข้ามากันเยอะ add ไลน์มานะและเข้ากลุ่มไปนะคุณผู้ชม เฮ้ยคุณผู้ชมปลามันเหลี่ยมว่ะคุณผู้ชม
You're so amazing.
ไปโอ้โหเดี๋ยวปลาเหลี่ยมอีกแล้วเอ้าแต่ยังแตกอยู่นะคุณผู้ชมได้อยู่นะ
You're
มาโอ้โหสวยครับอุ้ยปืนลั่นโอ้โหปืนลั่นโดนฉลามหัวแตก <laughs> ฉลามหัวแตกเลยโอ้โหปืนกระสุนมันเหลือไงคุณผู้ชมนะเข้าใจปะกระสุนมันเหลือไง นะ มาตายไปซะมังกร ตายไปซะ โอ้โหผู้ชมนะไม่น่ารอดว่ะ <laughs> มังกร ไปตัดใจจากมังกร นะไปเอาตัวอื่นผู้ชมนะเพื่อสิ่งที่ดีกว่าว่ะ <laughs> มาเอ้ายังไม่ทันยิงเลยกะจะยิงอยู่นะเมื่อกี้คุณผู้ชมสวยว่ะนะจังหวะนี้ เฮ้ยมาโอ้โหเราชอบจริงนะปลาปลากระเป้านะ เฮ้ยผู้ชมปลาปลากระเป้ามันเหลี่ยม ปลาปลากระเป้ามันเหลี่ยมคุณผู้ชม นะ
Dragon King Treasure.
ปูมา และระเบิดไปนะคุณผู้ชมกินเปล่าตำปูม้าคุณผู้ชมตำปูม้าระเบิดนะว่าไงตำปูม้าระเบิดนะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะยิงอะไรต่อดีวะเนี่ยนะแมงกะพรุนเฮ้ยแตกว่ะโอ้โหแมงกะพรุนยังแตกอยู่ยะริมจอเลยว่ะนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าริมขอบจอนะนั่งชิวอยู่ริมขอบจอ <laughs> อ่ะ แตกปะล่ะนะยิงหางมันจะแตกปะเนี่ยโอ้ยเหลี่ยมว่ะโอ้ปลาวานเหลี่ยมว่ะนะคุณผู้ชม
Golden Fortune Bag.
อันนี้เลยนะอันแรกโอ้โห
Enjoy this bag of gold from the God of Prosperity.
100 มาจัด มาคุณผู้ชม เฮ้ยคุณผู้ชม เอาว่ะนะเข้าเป้าเร็วจัดโอ้โหกำไร400แล้วอะนะคุณผู้ชมผมควรทำไงดีวะคลิปก็สั้นจัด นะแต่กำไร400แล้วไงนะประเด็นอะ <laughs> เอาว่ะนะเอาอีกสักนิดละกันนะคุณผู้ชม เอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้จะยิงตัวนั้นบ้าบอคอแตกมากนะ คุณผู้ชมเอาว่ะนะ เฮ้ยกำไร500แล้วอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมเอาไงดีอ่ะพอแล้วเนาะ พอแล้วดินะ โอ้โหปลาแบบแตกง่ายรัวๆนะคุณผู้ชม เร็วมากคุณผู้ชมโอ้โหคลิปไม่ทันไรก็เรียกว่าเก็บไป532 บาทคุณผู้ชมกับรายวันนี้นะคุณผู้ชม นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะยิงปลาวันละนิดจิตแจ่มใสต้องซอยเบ็ดซอย8เท่านั้น <laughs> ไอ้ซอยเบ็ดซอย8อะไรวะยิงปลาซอย8โอ้โหนะเอาไว้เจอกันใหม่บาย